วันนี้ผมก็หยุดนะ อยากพักผ่อนเพราะว่าผมไม่ได้นอน ผมตื่นเช้าดึกมาหลายวันแล้วเหนื่อยเหนื่อยมาก ก็เลยหยุดพักผ่อนนิดนึง นอนกลางวันได้มาสัก ชั่วโมงหนึ่งมั้ง น้องพิมพ์มา พี่พิมพ์มา คนโทรมาไลน์เป็นไลน์อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้พักเลยครับก็เลยแบบขึ้นมาเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นแล้วก็เล่นกับอีน้องดอเช่เนี่ย ร้อง ไม่ได้ออกจากห้องไม่ได้ออกจากบ้านมาแบบ2 วันละ ก็เลยร้องคิดถึงออกมาปุ๊บก็มาเกาะนี่ ผมไม่สามารถปล่อยน้องออกมาเล่นได้นะครับเพราะว่าน้องเขา ร้องเสียงดังนิดนึง เดี๋ยวคนดูเขาบอกว่าแจ็คเลี้ยงนกอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยเหรอ ทีเนี้ย เดี๋ยวจะกลับไปอยู่ตจว.